พี่น้องล่าสุดเปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้วพญาคำผาน
อืม
หมอลำน้องใหม่เสียงสะกิดใจเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ววสันเถาะโอ้โหเรียกว่าหลังจากที่เปิดตัวประกาศว่ามีหมอลำน้องใหม่เสียงสะกิดใจเนี่ยละเสริมทัพกันรัวๆศิลปินแต่ละท่านไม่ธรรมดาพญาผานแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับผม
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกมุจวาบ่
ว่าบ่
อืม
<laughs> เอาเรียกว่าเปิดตัวไปแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับหมอลำน้องใหม่เสียงสะกิดใจโดยพระเอกท็อปธนาชัยเพ็ญคำผานก็หนานี้ลือกันหนาซากันหลายพี่น้องสำหรับพระเอกท็อปธนาชัยแม่นบ่หลังจากที่ได้มีการยุติบทบาทกับสาวน้อยลำเพลินโชว์สิไปจังไดต่อวสันเถาะ
ครับ
ล่าสุดพี่น้องเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วไปฝากฝังไว้กับ FC แฟนคลับทางบ้านระเบียบวาทศิลป์มื้อนั้นแม่นบ่พอเอะพอเปียเพิ่นให้โอกาสเนาะพี่น้องเนาะทางด้านของพระเอกท็อปธนาชัยเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์คือกันพยาผาน
อืม ครับ
ขอบคุณพ่อทั้งสองพ่อผู้สร้างพ่อผู้ให้ชีวิตในวงการของลูกๆหลายๆคนบัดนี้ผมท็อปธนาชัยได้กราบขอพรพ่อเพื่อไปสานต่อความฝันเดินตามรอยรุ่นพี่ในการสร้างฝันของผมกับน้ำฉายาที่พ่อและแฟนๆมอบให้นามว่าเสียงสะกิดใจว่าสันเถาะ
ครับ
ผมขอเป็นลูกคนสุดท้องน้องคนสุดท้ายผมท็อปธนาชัยฝากแฟนๆอาแขนระไว้ในใจสักวงด้วยนะครับก่อกำเนิดและเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ป้า
ท่ามกลาง FC แฟนคลับเขามาส่งกำลังใจกันอย่างหนาแน่นไพผานสมแล้วสำหรับพระเอกท็อปธนาชัยเพราะว่าอีหยังความสามารถของเพิ่นรอบตัวรอบด้านอีหลีบ่ว่าสิเป็นการเดินบทเดินกลอนแต่งกลอนร้องกลอนลำก็ได้
อืม อืม
น้ำเสียงก็บ่ธรรมดา FC แฟนคลับก็หนาแน่นแม่นบ่
ครับผม
สมศักดิ์ศรีแล้วว่าสันเถาะกับการเป็นผู้นำทีมงานหมอลำเสียงสะกิดใจท็อปธนาชัยพี่น้อง
อืม
หลังจากนั้นพระคำผานเรียกว่าคิดไวทำเร็วนะพี่น้องเนาะสำหรับพระเอกท็อปธนาชัยเปิดโตบ่ทันได้กี่ชั่วโมงผ่านไปเรียกว่าตอนนี้มีการออกมาเผยแล้วสำหรับศิลปินที่จะมาเสริมทัพบนเวทีของหมอลำเสียงสะกิดใจพี่น้องเอาคนแรกเป็นผู้ใดพระผานเปิดตัวออกมาคนแรกพี่น้องไม่ธรรมดาทายาทหมอลำชื่อดังน้องปริมธัญพรทายาทของนางเอกปานดำคำคูณ
ครับ อืม
สำหรับแม่ปานดำคำคูณบ่มีผู้ใดสิบ่หูจักเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่กับหมอลำเสียงวิหกแม่นบ่ทางด้านของคุณแม่ปานดำคำคูณเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ แต่ว่าหลายๆคนก็สิรู้จักเพิ่น
ค่ะ
บนเวทีหมอลำเสียงอีสานตั้งแต่กี้พี่น้อง
ตั้งแต่กี้
นี่ล่ะว่าห้อยปานดำห้อยปานดำนี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่ปานดำขับโคน เนาะพี่น้องเนาะเอ้าบัดที่นี่ฮอดถึงรุ่นลูกแล้วที่
ค่ะ
อ่า
เรียกว่าต้นไม้หล่นไม่ไกลต้นสำหรับน้องปริมเนาะพี่น้องเนาะทั้งสวยเสียงดีครบเครื่องสำหรับการเป็นนางเอกน้องปริมได้รับฉายาดาวรุ่งด้วยเสียงหวานน่ารักและการแสดงบนเวทีที่มีเสน่ห์จนแฟนๆติดตามมากมาย
อืม
จุดเด่นบนเวทีมีภาพลักษณ์น่ารักสดใส สวมชุดหมอลำสวยงาม พร้อมพรสวรรค์ด้านการร้องและภาษาเวทีที่โดดเด่น การแสดงมีความเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์เต็มขั้นเฮ็ดให้ถูกจับตามองในวงการอย่างรวดเร็วว่าซั่น
ครับ
ด้วยความสามารถครบเครื่องเชื่อว่าในอนาคตเธออาจก้าวสู่ระดับต้นๆของวงการหมอลำอย่างแน่นอน ฝาก FC แฟนคลับ เป็นกำลังใจให้กับน้องปริมด้วยนะครับ อันนี้คือหมอลำเสียงสะกิดใจออกมาเคลื่อนไหว เปิดตัวคนแรก คนแรกยังขนาดนี้พยาผาน
ครับ อ่า
ตามมาด้วยคนที่สองพยาผานป้าดโถไผสิขาดไผสิคิดไผคำผาน
อืม
ดาวตลกเน็ตไอดอลหมอลำที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน3โลก แต่
สามโลกเลย
บอยเบิกบานบ่ต้องคิดโดนบ่ต้องคิดนานเพผานบอยเบิกบานแม่นบ่
อืม ครับ
ดาวตลกและเน็ตไอดอลชาวอีสานที่โลดแล่นในวงการหมอลำและโซเชียลมีเดีย ดาวตลกที่ใช้แพลตฟอร์มต่อ YouTube และ Facebook ทำคอนเทนต์ตลกหมอลำจนมีผู้ติดตามกว่า 2,800,000 และยอดไลค์หลายสิบล้านเพิ่นว่า
อืม
บอยเบิกบานคือแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ที่หยิบเอารากวัฒนธรรมอีสานมาดัดแปลงผสมผสานกับโลกดิจิทัล จนก้าวจากเวทีหมอลำเล็กๆ สู่ดาวตลกอินเทอร์เน็ตที่ถูกพูดถึงทั่วทั้งประเทศ อันนี้คือคนที่สองพยาผาน
ครับ อืม
คนที่สองแล้วก่อนหน้านี้กันลือกันหนาคือกันพยาผาน
ว่า
ซากันหลายคือกันพี่น้อง เมื่อวานนี่เพิ่นออกมาโพสต์หมอลำเสียงสะกิดใจ มืออื่นเปิดโตนางเอกมีมงว่าซั่น
อืม
มงหยังพยาผาน
มงกุฎ
มงกุฎแม่นบ่ฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม
หลังจากนั้น FC แฟนคลับก็จับตาเด้หันซ้ายแลขวาผู้ใดล่ะบัดที่นี่นางเอกมีมงแม่นบ่นางเอกมีมงล่าสุด
ครับ
หมอลำเสียงสะกิดใจบ่ปล่อยให้ FC แฟนคลับสงสัยโดนพี่น้อง
ครับ
2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเคลื่อนไหวแล้วบ่มีหยังที่ต้องปิดบังอีกต่อไปขอต้อนรับนาราแนนมิสแกรนด์ปลาจีนบุรี
อืม ครับ
หมอลำเสียงสะกิดใจออกมาเคลื่อนไหวพี่น้อง
สวย
นาราแนนมาจากจังหวัดบึงกาฬและคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ปราจีนบุรีก่อนเข้าประกวดเวทีในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 อีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญคือมิสแกรนด์หมอลำไรซิ่งสตาร์เธอเป็นหนึ่งใน3ผู้เข้ารอบสุดท้ายพร้อมอิงฟ้าวราหะและแป้งโกะ
อืม ครับ
นาราแนนได้รับฉายาว่าหมอลำนางงามเพราะมีบุคลิกผสมความเป็นนางงามที่สง่างามและพลังเสียงหมอลำที่เข้มข้นเหมาะสำหรับเวทีระดับสาธารณะและศิลปินหมอลำมืออาชีพฝาก FC แฟนคลับติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ
ครับ
ถือว่าเปิดตัวไป3ท่านด้วยกันแม่นบ่ล่ะสำหรับศิลปินของหมอลำเสียงสะกิดใจบาทที่นี่เป็นหมอลำน้องใหม่หลายๆคนว่าเพิ่นสิเฮ็ดประมาณใดไผผานเป็นหมอลำหมอลำใหญ่หรือว่าหมอลำแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม สิเฮ็ดในรูปแบบใดติ อืม
บัดที่นี่ให้พญาคำผานเว้าสำหรับหมอลำเสียงสะกิดใจเป็นแบบใดพญาผาน
ครับสำหรับหมอลำเสียงสะกิดใจเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามีข่าวลือ
ค่ะ
มาพอสมควรทางด้านพ่อเอพ่อเปียจังสี่ก็เว้าไว้ ให้ FC แฟนคลับได้คิดนำก่อนหน้านี้พี่น้อง ลูกพ่อเอ สิ เป็นเจ้าของวงตั้งวงใหม่สำหรับรูปแบบของหมอลำเสียงสะกิดใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเป็นหมอลำสามมิติพะนะ
ตั้งวงใหม่ อืม
สุดยอดแห่งการแสดงพื้นบ้านอีสานครบจบในเวทีเดียว
ค่ะ อืม
เป็นจังไดคือว่าเวทีเดียวประกอบด้วย3รูปแบบความบันเทิงเต็มอารมณ์
ค่ะ
อันหนึ่งล่ะคือเป็นคอนเสิร์ต จังหวะมันๆโดนใจวัยรุ่น
อืม
แล้วก็ต่อมาก็สิเป็นลำซิ่งจังหวะโจโจะสะใจสายแดน
ปาดโถ
หลักที่3นี่ก็คือรำเรื่องต่อกร ลึกซึ้งซาบซึ้งประทับใจในศิลปะคำกลและกับบทบาทการแสดง
อืม
แบบกระชับฉับไวได้ใจความแต่สำคัญก็คือยังความเป็นหมอลำเต็ม
อืมอืม
100% ขนาดแท้เพิ่นว่าตามเอกลักษณ์ของท็อปธนาชัยด้วยเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการเครื่องแต่งกายจัดเต็มแบบหมอลำแท้ๆนักแสดงหมอลำมืออาชีพแสดงสด
อ๋อ
ทุกบทบาท
อืม
ห้ามพลาดเพิ่นว่าการนาสิแบบ สิว่าจังไดล่ะพี่น้องเป็นการ
เป็น
รวบรวมเอา
คล้ายๆกับรูปแบบ
หลากหลายรูปแบบ
คอนเสิร์ตจั่งซี้บ่
คล้ายๆคอนเสิร์ตจบครบเซตเป็นหมอลำขนาดกลางๆ
คือว่า กระชับฉับไวได้ใจความแต่ที่สำคัญยังคงความเป็นเลือดหมอลำ100% ตามเอกลักษณ์ของท็อปธนาชัยเป็นหมอลำสามมิติเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ อืม
อ่ะสุดยอดอีหลีบ่ว่าสิเป็นคอนเสิร์ตจังหวะมันโดนใจวัยรุ่นลำซิ่งจังหวะโจ๊ะโจ๊ะสะใจสายแดนแล้วก็ลำเรื่องต่อกลอนลึกซึ้งซาบซึ้งประทับใจในศิลปะคำกลอนและบทบาทการแสดงอ่ะ
อืม อืม
ถือว่าสำหรับ
6 ชั่วโมงเต็มอิ่ม
พระเอก 6ชั่วโมงเต็มแม่นบ่
ครับ
โอ้โหก็ถือว่ากำลังดีให้ผ่าน
อืม
บ่น้อยเกินไปบ่หลายเกินไปว่าซั่นเถาะกำลังดีเดินเรื่องกระชับฉับไวเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับ อืม
มันต้องปรับเข้ากับยุคเข้ากับสมัยเพราะว่าตอนนี้จังใดล่ะพ่อผาน
อืม
คนไปเบิ่งหมอลำก็เปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็จังใดล่ะอยากฟังเพิ่นก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์หมอลำอยู่นั่นล่ะแต่ว่าบางคนก็เต้ยเต้ยเต้ยจังซี่แหมพ่อผาน
ครับ อืม ครับ
อ่ะจังซั่นล่ะก็ปรับเปลี่ยนไปค่ะ
เอาใจ FC แฟนคลับ หมอลำขนาดกลางข้อดีก็คือ ราคาก็จะซอฟต์ลงมา
ค่ะ
เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเข้าถึงได้ จับต้องได้
สั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ